สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นกุมารเทพนะครับ9คณาจารย์นะครับ หลวงพ่อตี๋ วัดหูช้างก็เสกนะครับพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมก็เสก นะครับมายุคนี้นะครับเราก็จะทราบนะทั้งหลวงพ่อตี๋ทั้งพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมท่านก็โด่งดังนะครับเรื่องพวกกุมารทองนะครับ ของอาจารย์อ๊อดเนี่ยก็คือ กุมารทองนะครับเคยให้โชคลาภถูกรางวัลที่1มาได้ซ้ำนะครับผม นะครับ พิธีก็เริ่มจาก หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนก็เริ่มเสกนะครับผม นะครับ หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน นะครับ ร่วมเสกด้วยที่วัดไผ่คอกงัวนะครับพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ทั้งหมด12พิธีพิธีแรกพิธีที่1เนี่ย วัดสุนทรประดิษฐ์นะครับหลวงปู่แขกนะครับปัจจุบันท่านก็ละสังขารไปแล้วนะครับผม24 กุมภาพันธ์ 2557พิธีที่2นะครับวัดโพสี นะครับ สุพรรณนะครับ หลวงปู่น่วมนะครับปัจจุบันท่านก็ลาสังขารแล้วครับโด่งดังในเรื่องของปลานะครับปลาปลากัด นะครับปลากัดให้โชคนะครับผม ในปี 2525 กุมภาพันธ์ 2557 นะครับพิธีที่3พิธีวัดสุนทรจินดานครราชสีมานะครับ โดยหลวงปู่ใหญ่นะครับเจ้าอาวาสนะครับ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2557 พิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับวัดบ้านไร่นะครับพิธีที่4นะครับหลวงพ่อคูณเสกนะครับผม 2517 พิธีที่5นะครับ เสกที่วัดไผ่ เงินโชตนารามนะครับก็มีเจ้าวาด วัดไตรมิตร มีท่านเจ้าคุณธงใจ นะครับมีเจ้าคุณโง่นะครับ มีพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมหลวงพ่อฟู วัดวังสมัครนะครับหลวงพ่อรักวัดสุทธาวาสวิปัสสนาหลวงพ่อฟูปัจจุบันท่านก็ละสังขารแล้วนะครับ พิธีที่6นะครับอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงพ่อรวยวัดตะโก นะครับ17 เมษายน 2517 นะครับ ปัจจุบันวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยมีราคาแพงมากนะครับท่านมรณภาพไปหลายปีแล้ว นะพิธีที่7นะครับพุทธาภิเษกเสาห้าพร้อมกับพระพุทธศรีมารัตน เตโชนะครับ ขนาดบูชาโดยหลวงพ่อคูณนะครับรับพระเกจิ นะครับอื่นๆนะครับชื่อดังแห่งยุค นะครับ ท่านอาจารย์วัชรปานีบวงสรวงเทวดา เทพยดา3ครั้งนะครับวันที่18เมษายน2517พิธีที่8นะครับพิธีพุทธาภิเษกณวิหารพระพุทธไพรีพ่ายนะครับหลวงพ่อแดงนะครับ อายุพระพุทธศักดิ์สิทธิ์อายุกว่า700ปีนะครับวัดลาดสิงขอนนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกโดยหลวงพ่ออวยพรนะครับวัดดอนยายหอม นะครับ วันที่19มิถุนายน2517พิธีที่9นะครับ พิธีพุทธาภิเษกณวิหารพุทธไทยพระรีมาหรือหลวงพ่อแดงนะครับ อาจารย์ออดวัดไซไหมก็เข้าไปเสกนะครับร่วมเสก นะครับผม เมื่อก่อนท่านดังเรื่องของตะกรุดนะแต่ปัจจุบันอย่างที่บอกนะครับ กุมารทองท่านก็ดังนะครับผม วันที่16กรกฎาคม2507นะครับนั่นคือพิธีที่9พิธีที่10นะครับ ก็พิธีพุทธาภิเษกที่ นะครับ วิหารพระพุทธไพรีพินาศนะครับวัดลาดสิงขอนนะครับหลวงพ่อฟูก็ไปเสกนะครับ พิธีที่11อธิษฐานจิตเสกเดี่ยว2วัน1คืนนะครับโดยหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะครับวัตถุมงคลท่านก็โด่งดัง นะครับในเรื่องของ กุมารทองนี่นะครับท่านเสกมีรูปมีตนนะครับมีรูปมีนามนะครับ วันที่19ถึง21กรกฎาคม2517นะครับ พระองค์นี้อายุเป็น10ปีแล้วนะครับปัจจุบัน2566นะครับพิธีที่12นะครับ ปลุกเสกโดยหลวงพ่อตี นะครับ วันที่23กรกฎาคม2557พิธีที่13นะครับอธิษฐานจิตเสกเดี่ยวโดยเจ้าคุณเที่ยงนะครับวัดระฆังนะครับ พิธีที่14เสกว่า14พิธีนะครับ14นะครับ ไม่ใช่12นะครับอธิษฐานจิตเสกเดี่ยวโดย หลวงพ่ออ่างวัดใจสว่างอารมณ์นะครับ26กรกฎาคม2517นะครับมวลสารก็ใช้มวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ มวลสารที่เข้มขลังมากมาย นะครับ ให้ชมกัน นะครับ ดูมีพลังนะครับผม ทำด้วยสวยสดงดงามมีพลัง นี่ใต้ฐาน กุมารเทพ2556 9คณาจารย์ จริงเสกเพียบเลยนะครับผม นะครับเป็น กุมารทองนะครับใน นะครับร่มไผ่นะครับร่มไผ่ ครับข้างบนข้างหน้าเขียนกุมารทองข้างหลังเขียนกุมารเทพนะก็คือกันเดียวกันนะครับผม โดยมีวัตถุประสงค์ต้องการสร้างให้เป็นกุมารเทพ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ